พอกูมันยังมา
พอกูว่ายังเดี๋ยวพอมึงไม่ดู
อืม อ้วนนี่ครับ ไอ้มาก็
มามาชวน
มาชวน
จับ
มีปีเจ้ามาไหม
ใจจีบ
เออรู้เด็กนี่รู้ใจ ช่วยมาปีเจ้ามึงอะ
แย่กูนะ
ไม่ป้อนหรอป่ะ โยมตัวจับตดลืมอยู่ จริง ตึงด้วยคน แต่พอมากมากไหม
ไม่เดี๋ยวพอดูที่บ้าน
พอทำแล้ว
พอทำแม่
อ๋อ ใช่ไหมชวนพอมากันนะบ้านลุงเบา
ยายจะพอข้าวมาละมา กายนักเลยมาคือเล่นพอพอขึ้นไปชั้นอยู่บนพุงแม่
อ๋อ กาย
จับ
ร้อยครั้งเด็กนี่ เรียนหนังสือมา
เรียนเนี่ย
อยู่น้อง
เรียนมาเชียบ
นะ
เรียนมาเชียบ
ร้อย
เรียนมาเชียบ
โรงเรียนสร้างไม่เจี๊ยบมั้ง
ไม่อยากไม่เชียบนั่นอย่างนี้ทำไมก้ม
นุ
ดูมาแล้วแต่ว่าแต่ว่าโรงเรียน
เรียนเรา
เรียนมาเชียบ
อ๋อ เรียนมาเจี๊ยบ
เออ
โรย ให้ลุงไปเล่นนั่งสักปีนะโรงเรียนมึงนะปีหน้าป่านั่งไปเล่นในโรงเรียนหน่วยสักทีนะ
อย่าไปเล่นเจ้าเรียนกูละ เล่นในวัดลงไปนะ
เดี๋ยวจ้อยผมก็ให้ขาจะน้ำบอกครูตาบอกก็ให้ขาจะน้ำ
ขายกินน้ำมาคู่เวลาเก็บเงี้ยเก็บกันใจห้องหนาวเลยกู ใจเด็กจังเป้เว้ย เล่นในวัดลงไปได้ปลาได้จำมันมั้ง
อ๋อ พูดเด็กนี่เลยเป๊ะโค้ง ดู โยงเรียนตกทีมั้งไหม
หวาน
ไม่ตกที
หวานนะเดี๋ยวตกที
อ๋อ
ได้มาแล้ว
เรียนกับก้อย
ยาพ่อดอประพัน พ่อพ่อดอประพัน
ปอประพัน
ครับ
อ๋อแกเป็นก้อย
แกเป็นเจ้าอาวาสโรงเรียน
เจ้าอาวาสโรงเรียนหรือ หรือโจ้ดิ ตั้งใจเรียนให้เก่งนะลูกนะ
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เจอเจอเจอก็นาเป็นทหารแล้วก็แล้วก็เป็นทหารแล้วก็ เป็นอะไรวะเป็นคุณหมอแล้วก็ เป็น
เป็นคุณกู้ เป็นกี่ทิ้ง คนเดียวเป็นนายทิ้งเดียว
ก็ก็หมายพวกเราเป็นเบาหวานกันเป็นความดันกัน แต่ตอนนี้กำลังชอบข้าวหมายเลขอยู่ ปีหน้าก็มันจูแล้ว
ช่วยแล้ว
มันจูลง
อืม
จะโย่พวกเราอีใจแล้ว
อ๋อ ใช่ไปแล้ว โจ้ ตั้งใจเรียนอย่างการเร่ง เราเป็นเด็กก็อย่าเกิดเรามา
แม่จะเกิด
ใครทำให้เกิด
พอมั่งคนกลางเดือนมั่ง
ใช่
เวลาพอมาดูอ่ะ
ผมนุกกัน
อย่าผมน่าจะอยู่ประชุมเนี่ย
นี่ขันเนโบกาเทียนร่างกูไม่เคยพบ แต่จัดงานแรงอาจารย์แรงกับเหนื่อยนี่อาจจะไปกวางหรือกวางนายเปียก ไปจะตะลุกกวางนายเปียกเสียเวลา
ค่ะหนูจะไปตักน้ำใส่โอ่งเลยค่ะหลวงพ่อ
เอามากับจาน กับกับจานกับจานน้องเที่ยวค่ะ เอาก็ได้
ด้วยความเต็มใจนะค่ะ แต่เปียกมีเมียหลวงไหมอะคะ
เมียล่วงตายแล้วครับ
ตายแล้วเหรอคะ
นั่นนี่ไปนอนโรงพยาบาลสามคืนตายห้องเลย อ๋อ แต่หมอรักษาไหมรักษาแล้วแต่ไม่ไม่ถึงเลยไม่หายนี่เป็นโรคอะไรอ้วนนมลมแล้วเฉียบพลัน กายแปลกๆนะปุ่นปุ่น ปุ่นปุ่นข้าวใช่ คนยิ่งภูเก็ตก็ย่อวันนี้มาแล้ว ไอ้นี่มาแต่แต่ต่างติ้น
รู้มาไหม
มึงมาแรงนะกูมาโดนแรงกู น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
ค่ะ
แดดมาแต่นอน้อง
แม่ไม้สะพานหินค่ะ
แม่ไม้สะพานหิน
ค่ะ
ร้อยแม่ไม้สะพานลิ้น โยมันลิ้นรถเย็บ อย่าว่าก็เลย แต่ตึง มานานเดี๋ยวมาน้อง
มาตั้งแต่ตอนเย็น
มาจากตอนเย็น
ค่ะ แต่ก็มาเห็นตึงเห็นเหมือนคนเนี่ยว่าคนที่ตอกก็เลยลบกลับไปบ้านไปเอาร่มมา พอมาตึงเห็นขวาแจงดีก็กลับไปบ้านเอาร่มไปไว้ จะกลับมาแล้ว
เห็นไหมตื้อ
อีการได้ตื้อร่มจะเลยละ
นี่
ค่ะ
พอดีไม่ความว่ามาเหตุแม่ไม้จะปานิน
ค่ะแม่ไม้ปานิน
ร้อยจริงกว่าป้า แต่ตึงมีพัวไหมน้อง
แม่ไม้อะพวกนี่นะ ตามมาว่า
เออจริง แม่ไม้ต้องไม้พัวนะ แต่ เคยได้ไหมล่ะน้องพัว
ฮะ
ว่าพัวนี่เคยได้มามั่งไหม
ได้มั่งอะปะนั้น ปลาปลายปีนี้พวก ไม่เต็มไม่เต็มหน่วยได้
แม่มันปลูกปักเถอะ เคยได้
ค่ะ แต่ว่า อยู่กันไม่ได้เลิกมาแล้ว
เลิก.